สบายดีทุกคน สบายดี ตอนเช้า ตอน 8 โมงเนาะ มื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้น้องตุ๊กกำลังจะไปเก็บหอยอีกทุกคน ซึ่งน้องตุ๊กจะไปเก็บหอยอยู่หม่องเก่าเนาะ ตอนนี้กุ๊กกิ๊กกับหมู่กุ๊กกิ๊กบอกย่างไปก่อนแล้ว แล้วน้องตุ๊กจะย่างไปกับแม่ โอ้ย ทุกคน ครั้งนี้จะไปเก็บหอยนี่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ คือขนาดน้องตุ๊กตื่นมา น้องตุ๊กกินข้าวแล้ว น้องตุ๊กยังบ่ได้ล้างหน้าเลยทุกคน ไม่ทันได้ล้างหน้าเลยนะคะ สดมาก เดี๋ยวให้เบิ่งทุกคน ฝนตกทุกมื้อเลยช่วงนี้ ตกตลอดเลยทุกคนแหม อ้ายน้องตุ๊กก็ได้ไปป้านคันนาเลยเนาะ เพราะว่าเอาน้ำไว้ มี FC หลายคนนะคะ ที่เขาพิมพ์มาว่า อยากให้น้องตุ๊กพูดภาษาอีสาน ภาษาอีสาน คือน้องตุ๊กบ่ฮู้สิเว้าภาษาอีสานแบบใดเนาะ เฮาบ่ฮู้เว้า เดี๋ยวจะลองเว้าบางคำเบิ่งเนาะ อย่างเช่นว่า มื้อนี้น้องตุ๊กจะมาเก็บหอยอยู่กลางทุ่งนา <laughs> อันมื้อเช้านี้น้องตุ๊กเว้าสู่แม่น้องตุ๊กฟังแล้วแม่น้องตุ๊กมันหัวเนาะ เว้าเป็นตาหัว ตายแล้ว บ่อยากสิเว้าเอ้ย น้องตุ๊กได้ต้องไปเฮียนก่อน น้องตุ๊กอยู่ไทยบ่ได้อยู่เป็นปีเด้ บ่ได้อยู่ดนเด้ ก็เลยบ่ได้เว้าได้ ก็เลยบ่ได้เว้า ป้ามีน้ำละ เมื่อวานนี้ยังบ่มี มองคามนี่ยังบ่มีน้ำ มื้อนี้คือมีน้ำละ โอ้ ฝนมืดมื้อเลยทุกคนแบบนี้นะ บ่ให้มีน้ำสิไปไสเนาะ แม่บัก แม่มักไฟไหม นี่ รอเก็บหอยทุกคน เห็นบ่ ต้นมะไฟนะ โอ้ สุก สุกแฮงทุกคน หน่วยใหญ่ใหญ่ฮะ บ่กินดอกตอนนี้ แต่ว่าหวานก็แม่ ไป รอเก็บ รอเก็บหอยก่อน กุ๊กกิ๊กไปก่อน แม่นเอาก่อนหมดแล้วบ่
ไปบ่ยอมสวนมันเลยเนาะ
เออ ไปบ่ยอมสวนอีกนะ ลักไปอีก ปกติ เอ้ย ปกติ <laughs> ปกตินี่ <laughs> ปกติกุ๊กกิ๊กไปจะสวนเนาะ
แค่สวนเธอยังจะไปกับมัน
นี่แม่หอยน่ะ นี่ เห็นหอยตัวหนึ่งดิ นี่
แซ่บเลย ต้มเนาะ
เออ ดิ โอ้ นี่หอย โอ้ นี่หอย ดี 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 พุ่นน่ะ อีแม่ย่างกายหอยอีกเนาะ พุ่น อ้าว หอยบ่มีใน ตลอดนะกับหอยบ่มีในนี่
ว่าแม่ย่างกายหอย หอยบ่มีใน
เออ หอยบ่มีใน
เขาค้ามไปเขาเอง
อ้าว ว่าสิข้าม มีน้ำซะวันนี้ ว่าเดี๋ยวสิข้ามได้ ในขนาดจะติ่งละ ก็ย่าไปหนามจะจ้อย เด้อ
พูดกันจริง
ก็หันแล้วค่ะ พุ่นเราบ่ได้กิ๊กนะ ทุกคน กูกิ๊กอยู่พุ่นเนาะ มาแบบบ่เอิ้นอีกนะ ป้าเบิ่งน้ำแคมห้วยนี่ ฮะ เห็นอ่ะ นี่แม่ วู้วู้วู้ นี่นะ นี่นะ ตัวนี้แน่ ฟ้า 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 ไป ฟ้าเอา เบิ่งนี่ ป้า
สองตัว อันนี้มันสิเข้าแล้วนะ สิเข้าเพิ่นว่ามันสิออก
นี่แม่ นี่ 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 เจอหอยอีกแล้วนี่ สิตายนำกันโฮมนี่ก็ต่อแหงอะเนาะ โอ้ย นี่ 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 แถวนี้ก็ยังมีเนาะ
คิดไปเวียนอ้อมไปหันก็เข้าไปทาง
มื้อนี้หันเด้ มื้อนี้มีน้ำเด้ หอยก็เลยออก ฮะ เราไปทางเด้อ เออ นี่ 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 เขาว่าหนาหันให้มีลายบ่ หนาไอจุไอกุ้งหั่นน่ะ ทุกคน อันนี้มันหูหอยเด้อทุกคนนี่ ลองจกเบิ่งดูว่ามีบ่ บ่มีเนาะ มันออกละ นี่ นี่ทุกคน โอ้ย หอยเยอะนะคะเนี่ย เยอะกว่าวันก่อนๆ ที่น้องตุ๊กเคยมาเก็บในคลิปนั้นนะคะ นี่จ้าได้อีกแล้วตัวหนึ่ง บรรยากาศดีดีทุกคน นี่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  เจอหอยอีกแล้ว ว้าว วู้นี่ทุกคน นี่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  สวยนะเนี่ย นี่มันจะจับอยู่แบบนี้เลยทุกคนนี่ นี่ นี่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  นี่ นี่ทุกคน โอ้ยบรรยากาศดีมาก นี่นี่นี่ บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศดีมากสองตัวนี้มันจูบกันอยู่ นี่ เรานี่ขัดขวางเอ้ยขัดขวาง ความสุขมันซะจริงๆ คุอยู่นำแม่เพื่อนทุกคนนี่เราตู้ได้กำมือหนึ่งละ ตอนนี้คุอยู่นำแม่พุ่น ว้าว เราเจออีกแล้วนะคะตัวหนึ่งตัวนั้นแน่ละกะตัวนี้แน่เนาะ แม่มาเอาดู ผู้ถังแม่ก็ได้บักไล่ทุกคน โอ้นี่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 กองไว้ก่อนเนาะ กองไว้ท่าอีแม่มา นี่วู้หอยตัวนี้สวย นี่ทุกคน เบิ่งมันไต่เนาะ แม่เลย ชิ้นนึกก็บ่มีสิว่าเลยเนาะ อ่ะเบิ่งแม่ได้ไล่บ่
ได้เลยนะ ตัวนั้นนึง
เด้กองอยู่พุ่นดิ
ที่พ่อห้องมาเอากับเพื่อน
<laughs> เอาลุ่มพู้นหวา
ที่เดิม
เด้ ไป
น้อยนี่ก็พอต้มหรือบ่ เก็บอยู่ แต่ว่าก็เก็บแล้วก็ขึ้น เก็บเลาะนาแล้วก็เมือแล้วบ่
นี่เป็นอาตุจ้อยเอ
โอ้ย เอก็เอ ควายคนไฟ เอซ้ำเด้ นี่
เด้ทุกคน
ไปเก็บเลาะมัน บ่จักเลาะไกลนะ สิไปเลาะไกลเลย
เด้ อีแม่ไก่ห้อยทุกคน อ้าว แบบนี้ตลอดเลย
บัดก้อนขี้งัว ฉันแล่นไปเสิร์ฟเบิ่งแล้วเป็นก้อนขี้งัว
นึกว่าหอย มื้อนี้มีน้ำทุกคน มื้อนั้นน้องตุ๊กมาฝนบ่ได้มีน้ำเนาะ มันก็เลยแบบว่าหอยบ่ค่อยออกหลาย คือตอนที่น้องตุ๊กมาเก็บหั้นเนาะ ทางแถวนี้มันบ่มีน้ำเลยทุกคน ทางแถวนี้มันบ่มีน้ำเลยเนาะ บาดมามื้อนี้ฝนตกอีก ป้า น้ำบ่ค่อยหลาย บางคนก็มาเก็บแต่เช้าๆ เก็บแล้วแบบเอาไปส่ง เอาไปขายอยู่ตลาด ได้ขายดีอีกได้ทุกคน หอยนี่ น้ำแคมห้วยก็มีเนาะ นี่ทุกคน น้องตุ๊กบ่ได้ใส่โส้งขายาวมา รู้สึกว่าคันขาจังเด้อโบนี่ เพราะมันถืกหญ้าอันนี้บาด โอ้โห โห โห เลาะแบบนี้นะทุกคน เผื่อว่าจะเจอมันนะคะ ฟ้าครึมๆ เด้ทุกคนมื้อนี้ ป้า ทุกคนเบิ่งน้ำนี่ มีน้ำเต็มเลย ตอนน้องตุ๊กมากับกุ๊กกิ๊กหั้น แถวนี้บ่มีน้ำเลยนะทุกคน แห้งแต่แล้วแนวอยู่เลยเนาะ บาดมาครั้งนี้ โอ้โห น้ำเยอะมาก อันนี้เป็นไฮ่นาที่เพิ่นไถแล้วเนาะ ฝนก็ตกแยะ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 อยู่เลย ไปทุกคน เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งกันว่าน้องตุ๊กกับแม่จะพากันเก็บหอยได้หลายบ่ ทุกคน ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้คือแบบว่าเฮามาเจอปลาเข็งเนาะทุกคน ทุกคนนี่ นี่ มาซอกมาเก็บมาแม่ นี่ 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 นี่ทุกคน เพราะว่าอันแบบว่า โอ้ เพราะว่าตอนน้ำขึ้นเนาะทุกคนเนาะ มันอันนี้ นี่แม่สิเหยียบเอาละ เพราะว่าตอนน้ำขึ้นนั่น น้ำขึ้นแล้วมันลงบ่ได้เนาะ
มันบืนห้วย มันบืน
เออ มันบืนห้วย ซอกอีกดู แต่ได้จักโตบุนี่ เราต้องหาอีก นี่ นี่ ทุกคน นี่ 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 เห็นบ่ เฉพาะตัวหมาเห่าเนาะ นึกว่ามันเห่าอันเด้อ คือจริงแล้วมันเห่าตัวปลา นี่ อู้ ทุกคน สุดยอดมาก มาหาหอยแต่ได้ปลา โอ้โห ยอดเยี่ยมซะจริงๆ แม่เอาไปพู้นนะ ฮะ
ข้ามทันได้บ่
ข้ามเสือ ข้ามนี่หวะ
ข้ามไปเลยจ้ะ
ไปข้ามทางพุ้น ไป เดี๋ยวจะเลาะมาซองข้ามก่อน โอ้ เสียงตัวกบ ตัวเขียดฮ้อง กระปาดว่ะ ตัวอึ่งว่ะ เขียดนี่ นี่ทุกคน ได้เท่านี้เนาะ โอ้ ได้ปลาได้ คัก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 
ตัวมามันไล่ปลามันนี่แหละ
เอาเสยเด้อ
เอาอันใบไม้ใส่เด้อ
บ่ให้มันเต้นออก แม่บอกว่าเก็บใบไม้ใส่ เพื่อไม่ให้มันเต้นออก ได้ป่ะแม่
เห็นตัวหมาไล่อยู่แถวนี้
ไปข้าม
แล้วก็ทำมาเบิ่งอีก
เออ จะมาเบิ่งอีก
ต้องสอนให้คุณ
<laughs> มาหัวเพิ่นนะ ก่อนสิออกไปได้ ทุกคน ช่วงตอนนี้เก็บแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะว่าได้หลายส่ำใด นี่ทุกคน
ได้ปลาเด้
ได้ปลาแด่เนาะ ปลาเข่งหั้นแด่ แล้วก็ได้ปลาขาวตัวหนึ่ง เดี๋ยววันนี้น้องตุ๊กกับแม่ก็จะขอตัวเมือเฮือนก่อนเด้อทุกคน ฝนตกแฮง เฮาก็มาโดนแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปไกลเนาะ เฮาเก็บแถวน้อยเดียวนี่ เจอเห็นอีกละ แต่มันกลับมาออกอีกแล้วแม่เนาะ จากเฮาบ่เห็นก็มีเนาะ กะคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายได้แม่